นอกจากจะหลอกให้โอนเงินแล้วไอ้ที่
อื
หลอกให้ทำเป็นกระบวนการเลยเป็นพันๆล้านก็ยังเห็นกันอยู่นะคะอย่างกรณีของนายประสิทธิ์เจียวกกที่ยังไม่จบเลยได้ข่าวว่าผู้เสียหายเป็นร้อยๆคนเงินหมุนเวียนที่เสียหายเป็นพันๆล้านวันนี้ค่ะมีรวมกลุ่มกันมาอีกแล้วโดยท้นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนำมาเองเลยค่ะเห็นใส่ชุดขาวกันแบบนี้ก็เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิดนะคะ
มครับลงทุนนะ ครับ อา โอ ครับ อา โอ้
มากันประมาณสัก50กว่าคนค่ะเพื่อที่จะมาทวงถามความคืบหน้าของคดีว่าไปถึงไหนกันแล้วเพราะว่าเดือดร้อนกันมากนะคะคนที่ถูกโกงเงินคนที่เป็นผู้เสียหายนั้นตอนนี้ก็ชักหน้าไม่ถึงหลังกันนะคะ
ครับ อืม
อยากจะมาขอความกรุณาเร่งทำให้เร็วหน่อยคดีนี้นะคะแล้วก็ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยว่าอยากให้ทางสอบสวนกลางนะสั่งไปที่กองปราบหน่อย
เออ อืม
ให้อายัดทรัพย์ของนายประสิทธิ์ได้ไหม
เออ
เพราะว่านายประสิทธิ์และพวกนั้นน่ะโดยที่ทางกลุ่มนี้เขาอ้างว่าหลอกเขาเนี่ยนะแล้วเขาก็เป็นผู้เสียหายอยู่เขารวยกันน่ะคนที่หลอกกลับรวยและมีทรัพย์สินเยอะแยะมากมายแต่คนที่ถูกหลอกนั้นตอนนี้ไม่มีอะไรจะกินแล้วเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดเขามีทรัพย์สินเอามาขายทอดตลาดและเอามาให้กับผู้เสียหายซะบ้างตรงนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนผู้เสียหายได้ค่ะ
อา เออครับ อ้อ อืม
ซึ่งทางตำรวจเองก็บอกว่าอุ้ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันต้องไปตรวจดูก่อนว่าอันไหนที่นายประสิทธิ์ได้มาจากการหลอกลวงอันไหนเป็นทรัพย์สินเดิมอันไหนเป็นทรัพย์สินของบริษัทอุ้ยค่อนข้างจะต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่ไม่เป็นไร
เออ อืม
ตอนนี้ยื่นหนังสือไปแล้วก็อยากให้เห็นใจผู้เสียหายด้วยถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เงินคืนกลับมาสู่ผู้เสียหายบ้างเพราะถ้ารอคดีนะคุณสุวิทย์คุณผู้ชม
โอ้ครับ เออ
คดีแพ่งเนี่ยนะ3 ปี 5 ปีบางทียังไม่จบ
อืมยาวเอออา
ใช่ค่ะ ต้องระวังทางที่ดีที่สุดอย่างที่คุณสุวิทย์บอกอะว่า
ครับ
ต้องระวังก่อนที่จะถูกหลอกนะคะช่วงนี้
เออ เออยังไงก็แล้วแต่นะครับเราไม่โดนแน่เพราะว่ามีไม่มีให้เขาหลอกหรอกนี่นะ
ค่ะเขาหลอกให้เรารัก
เออ <laughs>
แล้วเขาก็จากไป
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง